สวัสดีครับ ตาตีมาแล้วครับ ก่อนฟุตบอลแข่งเรามาพบกันครับ ย้อนวันๆเช่นเคยครับ 1 คู่ที่ให้ไว้เน้นๆ เข้าเต็มๆครับ ใครที่ตามตาตีมามีแต่เฮงครับ อาร์เซนอลที่ให้ไว้ชนะลีดยูไนเต็ดไป 4-1 ครับ รวมสกอร์ที่ให้ไว้กินเต็มๆครับคู่นี้ มาครับวันนี้ทั้งพรีเมียร์ลีกโคปาอิตาเลียเดเบโคพาวทั้ง 3 ลีกใหญ่มาครบ เริ่มที่เดเบโคพาวครับบาเยิร์นมิวนิกพบกับไฟบวกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกของโทมัสทูเคิลผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าทำได้ตามเป้าหมาย 10 เกมหลังสุดของพวกเขานี้จากทุกรายการชนะ 8 แพ้ 2 ขณะที่ไฟบวกผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขาก็ต้องบอกว่าฟอร์มดูแผ่วลงไปเยอะครับเพราะ 7 เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่นพวกเขาเก็บชัยมาได้แค่เกมเดียวเท่านั้น และรอบนี้ไฟบวกเองพวกเขาจะต้องมาเจอกับทีมจ่าฝูงจากบุนเดสลีกาเยอรมันอย่างบาเยิร์นมิวนิกบาเยิร์นมิวนิกนั้นดูค่อนข้างโดดเด่นและเหนือกว่าครับทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่เจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บชัยในเวลา และน่าจะลุ้นยิงให้สกอร์ขาดที่บาเยิร์นมิวนิกนั้นชนะถึง 3-0 ครับ มาต่อกันที่คู่ 2 ครับ โคปาอิตาเลียรอบรองชนะเลิศนัดแรก บิ๊กแมตช์แห่งแดนมักกะโรนี มาลายูเวนตุสครับพบกับงูใหญ่อินเตอร์มิลานในช่วงเวลาตี 2ยูเวนตุสผลงานช่วงหลังของพวกเขาก็ต้องบอกว่าผลงานเน้นดีในระดับหนึ่งเลยเพราะ 13 เกมหลังสุดทุกรายการที่ลงเล่นชนะ 11 เสมอ 1 แพ้ 1 ขณะที่ทีมเยือนครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานภาพรวมของพวกเขาก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูกระท่อนกระแท่น6เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ถึง 4 เกมด้วยกันครับบอลถ้วยรอบนี้อินเตอร์เองพวกเขาจะต้องบุกมาเยือนกับทีมที่มีศักยภาพที่ค่อนข้างเหนือกว่า เกมนี้ถ้าให้เลือกผู้ชนะคงต้องมองเป็นม้าลายยูเวนตุสเท่านั้นครับที่ดูจะมีภาษีดีกว่า ตาตีออกตัวแรงเลยครับยูเวนตุสชนะ 2-0 ต่อด้วยคู่ที่ 3 ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนนี้เลสเตอร์ซิตี้ครับพบกับแอสตันวิลล่าจิ้งจอกสยามครับที่เพิ่งปลดโค้ชไปหลังร่วมรบกันมาถึง 4 ปีอย่างเบรนแดน ร็อดเจอร์ในเกมที่บุกไปพ่ายคริสตัลพาเลซมา 1-2 หลังรองบ๊วยของลีกครับมี 25 แต้มหนีห่างเซาท์แฮมป์ตันที่เป็นบ๊วยของลีกอยู่ 2 แต้มเท่านั้น เกมนี้อดัมสเตดเลอร์และไมค์สโตเวลคงจะขึ้นมาเป็นกุนซือขัดตาทัพไปก่อน โดยในช่วง 5 นัดหลังนี้สะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยครับแพ้ 4 เสมอ 1เหล่านักเตะอย่างเจมส์มาดิสัน ดิวเบอรี่ฮอลล์ ฮาวิบานั้นพร้อมเป็นตัวความหวังให้กับทีมด้านแอสตันวิลล่าโอ้โห ฟอร์มเฟี้ยวมากครับ ล่าสุดบุกไปถล่มเชลซีมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ถึง 2-0 ลูกทีมของอูนายเอเมรี่ตอนนี้กำลังมั่นใจกันมากๆครับ จอห์นแม็กกิน วัตกิน แรมซี่นั้นพร้อมปั่นป่วนในเกมนี้แน่นอน ความน่าจะเป็นในเกมนี้นั้นแอสตันวิลล่าพวกเขาเองนั้นบุกไปเจอทีมรองบ๊วยของลีกในวันนี้ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนนั้นจะบุกมาคว้าชัยและลุ้นเก็บ 3 แต้มไปได้ เห็นควรเลือกเชียร์แอสตันวิลล่า ชนะที่1-0ครับในเกมนี้คู่สุดท้ายบิ๊กแมตช์แห่งพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้ครับสิงห์บลูครับเชลซีพบกับหงแดงลิเวอร์พูลพ่ายแพ้คาบ้านมาครับสำหรับสิงห์บลูต่อแอสตันวิลล่ามา 0-2 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้เชลซีนั้นหล่นมารั้งอันดับ 11 พร้อมเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้สิงโตน้ำเงินครามหมดความอดทนและตัดสินใจตะเพิดไล่เกรแฮมพอตเตอร์ตกเก้าอี้กุนซือไปเป็นที่เรียบร้อยและแต่งตั้งบรูโน่ซาเตอร์มาทำหน้าที่กุนซือขาตาทัพแทนส่วนคุ้มกำลังเชลซีที่คาดว่ายังใช้งานไม่ได้ครับอาดูเอลเมนดี้เดียโกซิวาอาบริเกตาอามันโดโบยาโอบาเมยังส่วนในลายของเวสลีย์โฟโฟนาและลาฮิมสเตอร์ลิงนั้นจะต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งขณะที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าซาเตอร์นั้นจะใช้ key man ชุดเดิมเป็นหลักที่เขาเคยใช้นะครับบูลิบาลีลิเจมเบนชิเวลเอนโชเฟอร์นันเดสชวาเฟลิกคายฮาแวตทีมเยือนครับหงแดงล่าสุดก็บุกไปโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นขยี้ยับถึง 4-1 ครับซึ่งเป็นความพ่ายแพ้ 3 นัดติดต่อกันในทุกรายการของหงแดงลิเวอร์พูลซิมิการนั้นเตรียมลงมายืนแบ็กซ้ายแทนแอนดรูโรเบอร์สันขณะที่เกมลุกเฟอร์มิโนกับดาวินนูเยสน่าจะได้ลงล่าตะข่ายแทนโกดี้กัตโปและเดียโกโชตาเกมนี้แฟนบอลเชลซีคงอยากเห็นทัพสิงห์บลูนั้นงัดฟอร์มเก่งออกมาได้แล้วครับตามทฤษฎีบอลเปลี่ยนโค้ชส่วนทางหงแดงลิเวอร์พูลครับโดยเฉพาะฟอร์มนอกบ้านครับซึ่งฤดูกาลนี้แข้งหงแดงนั้นทำผลงานนัดเยือนในลีกสุดย่ำแย่แพ้ถึง 8 เกมครับจาก 14 นัดดูแล้วต่างฝ่ายต่างอยู่ในกราฟขาลงครับ แต่ยังไงก็ฮึดใจเชียร์ครับหงแดงดูจะมีภาษีดีกว่าลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปจะบุกมาคว้า 3 แต้มในเกมนี้ไปได้ที่สกอร์1-0ครับ โอ้โหเป็นไงล่ะครับนี่คือ4คู่ที่ตาตีนั้นจัดมาให้เน้นๆวิเคราะห์แบบสับละเอียดครับgoalkubนั้นจัดให้ก่อนฟุตบอลเตะนั้นเรามาพบกัน